Double kill.
Double kill
Headshot.
หัว
Chain killer. Mass kill. Chain headshot.
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยวันนี้เนี่ยมีด่านใหม่เข้ามานะครับ PB อัปเดตนะครับผมเอาด่าน เดทแมท ด่านใหม่เข้ามา ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าในคลังเนี่ยอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับผมก็ ซีรีส์ใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าซีรีส์ใหม่หรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวละครใหม่มาแน่นอนนะครับก็มีกล่องเซต นะครับมา3กล่องเลยก็ไม่รู้นะว่าอันไหนเก่าอันไหนใหม่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้ แล้วก็มีเครื่องประดับอันนี้ก็เป็นกล่องอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ กล่องนี้นะครับนี่กล่องนี้ใครที่อยากได้เบเล่ฟ้าผมบอกเลยว่ากล่องเนี้ยมันมีเบเล่ฟ้านะ แต่มันต้องสุ่มนะครับ <laughs> มันต้องสุ่มเนาะคือในกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหน้ากาก PBTN หน้ากาก PBAC 2013 หน้ากากหัวกะโหลกหน้ากากโจ๊กเกอร์ แล้วก็มีเบเล่ฟ้าคือมันก็ต้องสุ่มเอาง่ายๆเป็นกล่องสุ่มนะครับผมก็ประมาณนั้น ใครดวงดีก็ดีไปใครดวงไม่ดีก็ เสียใจด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะสุ่มนะ ก็ขอให้ได้เบเล่ฟ้าตามที่ใจท่านอยากจะได้แล้วกันเอาเว้ยด่านใหม่มาแล้วว่ะ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ฝั่งน้ำเงิน เราจะได้เห็นด่านใหม่กันแล้ว เนาะเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอนด่านใหม่ดูก่อนขอสำรวจก่อนดิ โอเค เดินไปทางนี้โหทางนี้ส่องได้เลยเหรอสไนนี่ บอกเลยสไนยิ้มเฮ้ยเหมือนมีคนเดินมาหรือเปล่า โหมีมั้ง นั่นไงไอ้สัส โอ้ย ผมได้ยินเสียงเว้ยแต่แม่งถือมีดพอดีไงโอ้ยตายแล้วกู โอ้โหหมดหล่อเลย
Helmet protection.
ก็แทบตายเลยนะ
Double kill.
เอ้ามันยิงทะลุไม่ได้เหรอโอ้โหเรียบร้อยกู ซอยหนักเลย
Triple kill.
เรียบร้อยครับ โชว์ยิงลมยิงกำแพงมาหนึ่งทีอุ้ย อันนี้ผมมาฝั่งแดงเลยหรือเปล่าอ้าวขอโทษ
Chain killer.
อย่าทำผมยังไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไง <laughs> โอ้ผมยังงงด่านอยู่เลยน่ะ เฮ้ยข้างหน้ามีศัตรูเรียบร้อยเรียบร้อย headshot ถัดไปวัยรุ่น ไม่ตาย เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ดูปาระเบิด ปาแม่นจังวะ โอเค โอ้ดูปาระเบิดดิเพื่อนทำไมมึงปาแม่นจังวะ โอ้ยเบาๆกับผมหน่อยผมจะตายแล้วโอ้โหตายแล้วเนี่ย มาแล้วข้างหน้ามาแล้ว โอ้โห โอ้โห กู ผมนึกว่ายิงตัวที่อยู่หลังรถตาย ที่แท้แม่งมีตัวมาดัก ข้างหน้าผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนตอนนี้มันยิงไม่ทะลุบางจุดมันก็ยิงไม่ทะลุนะครับ ไอ้เหี้ยทำไมกูยิงไม่ตายวะ ไม่เจ็บเลยเหรอ โอ้คนน้อยนะฝั่งตรงข้ามอ่ะเอาจริงอ่ะ โอ้ยระเบิด ระเบิดหลอกละ เดี๋ยวลองอ้อมไปดิลอง โอ้โห surprise motherfucker ปัง <laughs> Surprise motherfucker กันเลยทีเดียวเล่นมั่งเราเล่นมั่งพก bomb เพื่อน เราขอเล่นมั่งสิ เราจะไม่ยอมให้นายเล่นพก bomb คนเดียวหรอกนะ นี่ไง ขอคืนละกัน ด่านก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะก็ น่าจะหมดแล้วล่ะผมน่าจะเดินทั่วแล้วมั้งเนี่ย ทั่วแล้วล่ะ ไอ้ตรงนี้มันไปไม่ได้นะบอกไว้ก่อน มันไปไม่ได้นะครับ มันก็มีแค่นี้แหละ หมดแล้วครับด่านก็ไม่มีแล้วล่ะ มันเป็นเดธแมท ไม่ได้กว้างมากมาย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยครับวัยรุ่น บัว โหเขาเห็นผมอะ
Double kill. Triple kill.
เลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ย จะทำอะไรเพื่อน จะตายแล้วอ่ะ เลือดเหลือหนึ่งแล้ว ยอมแล้ว <laughs> ต้องไปยิงแถว ตรงกลางฐานตรงกลางบ้านบ้างปะเนี่ย ผมรู้สึก แบบ ด่านนี้มัน เหมือนด่านอะไรเลยว่า นึกไม่ออกแต่การเดินนี่คือแบบ
Blue team win.
แต่การเดินนี่แบบคล้ายๆด่านไหนสักด่านหนึ่งเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะ <laughs> มันคล้ายอยู่จำไม่ได้ละ อ่ะเมื่อกี้เป็น ฝั่งน้ำเงินไปแล้วเดี๋ยวรอบนี้เรามาเป็นฝั่ง แดงมั่ง ไอ้เชี่ยกูไม่ได้เอาพกบอมนี่หว่า
Headshot.
โอ้โห
Double kill.
ลืมปิดพกใช่ ลืมปิดพกนี่ถ้ามีธนูนี่เรา เอ้ยชิบหาย พอดีเลยเรียบร้อย พูดยังไม่ทันขาดคำเลย <laughs> มีธนูพอดีเลยเฮ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยผมไม่ได้รู้ล่วงหน้าก่อนนะ
Triple kill.
เสียใจกับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับคุณจะได้พบกับธนูอันทรงพลัง นะครับ คุณจะได้พบกับธนูอันทรงพลังอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยมันยิงทะลุไม่ได้เหรอฮะมันหนาขนาดนั้นเลยเหรอหนานี่ใช้วัสดุอะไรฮะโล่กัปตันอเมริกาเลยเหรอ ฮะหนาขนาดนั้นเลยเหรอ ดูดิ เนี่ยมันยิงไม่ได้อะมันยิงทะลุไม่ได้อะ โอ้มันควรจะยิงทะลุได้นะ โอ้โห
Headshot.
headshot ว่ะ เฮ้ยพกบอมเหรอเฮ้ย
Double kill.
โอ้โหโดนข้าง
Chain stopper.
เฮ้ยทำไมแหมจะลอย อย่าลอยแล้วเลย ยิงไม่โดนเลยวะตอนนี้ยิงไม่โดน อ้าวหน้าคุ้นคุ้น หน้าคุ้นคุ้นคุ้นเหมือนว่าเคยเป็นศัตรูกัน จัดไปจัดไป อยู่ไหนกันอีกอุ๊ยมาข้างหน้าเหรอ อ่ะแกเข้าไปครับ อยู่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่วะเจ๋ว ยังไงระเบิดแม่ง100 กว่าลูก
Triple kill.
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ เอาบงบอมของคุณคืนไป
Chain killer.
อยู่ตรงนี้ก็หลายตัวด้วยประเด็นแหมเล่นกับฝั่งน้ำเงินนี่ผมต้องเล่นไกลๆซะละ เล่นใกล้ๆด้วยไม่ได้เลยนะครับ โอ้บาเลตบาเลตไกลไปไกลไปไม่เอาไม่เอา ยิงจังเลยนะฮะ ยิงจังเลยนะอุ๊ยเดี๋ยวมีศัตรูมาใกล้ๆหรือเปล่า โอ้โหเยอะที่ผายตรงเนี้ยโดนพวกบอมอีกเนี่ยเดี๋ยวดิโอ้โหหยอดได้หยอดดี หยอดได้หยอดดีหยอดได้หยอดดี โอ้โหโอเค จบกันไป
Red team win.
เล่น ถามว่าเล่นแบบว่าไงอะแบบพอได้ไหมด่านนี้ผม ยังแบบยังไงมันยังคือไอ้ตรง มันมีข้อเสียสำหรับผมอะ ไอ้ตรงกระจกอะมันน่าจะยิงทะลุได้นะ <laughs> หรือถ้าจะไม่ใส่กระจกอะน่าจะแบบทำเป็นกำแพงอะไรก็ได้แต่แม่งเซ็งมากเลย <laughs> คือมาถึงแม่ง ผมยิงแบบโอ้โหกูใส่หนักเลยกูใส่กระจก กูนึกว่ายิงทะลุได้โอ้โห ที่ไหนได้แม่งยิงทะลุไม่ได้นะครับ
Okay, let's go.
เสียดายว่ะเพื่อน คือกูยิงไป2 นัดแล้วไง คือกูยิงไป2 นัดแล้วเพื่อน แหม ถ้าตะไม่มาโค จะมีดีเท่ามาโคไหมนะเอ้าผมก็ไม่ได้มาโคนะแบบ ถ้าตะไม่มาโคจะมีดีเท่ามาโคไหม อะไรอ่ะ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อใจก็โหวต ไม่ใช่โหวตดิ report ผมได้เลยเถอะ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
จะบอกว่าผมมาโคอ่ะโอ้ตายแล้ว
Headshot. Chain killer. Chain killer.
Chain killer. Chain killer.
เฮ้ยใครเพิ่มเลือด กูยังไม่โดน กูยังไม่โดนเลย
Chain killer.
ทำยังไงดี เฮ้ยส่วนหมด ที่ผ่านแล้วขอโทษโอ้โห ถ้าคิดว่าผม macro report ผมมาได้เลยครับผมเย้
Double kill. Triple kill.
โอ้โห หนึ่งนัดไม่ตาย ไหนวะ มากูรอตรงนี้ละ
Double kill.
เขายิงกันตรงไหนหมดเนี่ย ถึกโคตร ถึกแล้ววะ ตายง่ายมาหลายตาแล้วนะ
Triple kill.
<laughs> ยิงดักยิงอะไรไปมั่วหมดอะตอนเนี้ย ผมไม่รู้ไงว่าเขาจะมาทางไหนบ้างอะคือด่านมันเพิ่งมาใหม่อะ
Helmet protection.
คือด่านมันเพิ่งมาใหม่คือแบบคือยังไม่รู้ว่า ปกติเนี่ยคือแบบเขาจะเดินกันทางไหนกันนะแบบทั่วไปเขาจะเดินทางไหนกันผมยังไม่รู้ไงโอ้โหโดนอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย ตอนนี้ผมโดนอย่างเดียวเลยเหรอ
Chain stopper.
โอ้โหผมยิงเขาหนึ่งนัดไม่ตายแต่เขายิงผมนัดเดียวตาย นี่นายก็ตัวไม่เต็มนะเนี่ย ทำไมนายยิงเรานัดเดียวตายวะเมื่อกี้ งง
Double kill.
Double kill.
Double kill
Headshot.
หัว
Chain killer. Mass kill. Chain headshot.
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายชิบหาย เฮ้ยเกินเกินเกินเมื่อกี้เกินเกิน
Blue team win.
เกินเกินเกินโอ้โห ใกล้จะจบเกมแล้วแบบไงโปรมันลั่นโปรมันลั่นครับ เฮ้ยกำลังเอออยู่เลย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm